สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ เดือนมีนาคม 2568 ราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องหมอแจนนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่าที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ใครที่สนใจจะรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ ก็สมัครสมาชิกช่องหมอแจนปักหมุดไว้ จะมีลิงก์นะคะ เดือนละ 65 บาท สามารถสมัครสมาชิกช่องได้เลย แล้วก็ใครอยากจะเรียนคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดในการดูดวงนะคะ เก็บวิธีเคล็ดลับนะคะทายพยากรณ์ในรูปแบบความรักความสัมพันธ์ แล้วก็มีกฎข้อห้ามของการดูดวง ตัวคุณจะเป็นหมอดูในแนวไหนลักษณะไหน หรือคุณควรใช้คำพยากรณ์แบบไหนนะคะ ก็จะมีอยู่ในรายละเอียดนะ ไปเลือกที่อ่านไพ่ตรงจริตนะคะ เดือนละ 900 บาทนะ ส่วนใครที่สนใจนะคะว่าโอเค เวลาที่คุณเข้ามาชมคลิปช่องหมอแจนทีไรนะคะ คุณและหมอแจนเนี่ยมีพลังงานตรงกัน แล้วก็เรื่องราวเนี่ยที่เกิดขึ้นกับคุณมันก็นะคะหมอแจนก็ถ่ายออกมานะคะได้ค่อนข้างตรง และคุณก็สนใจที่อยากจะเอาคำตอบ นะคะเป็นของคุณเองในรูปแบบความรักความสัมพันธ์นะคะอยากสนใจจะปรึกษาก็รายละเอียดหมอแจนก็ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ นะเบอร์บัญชีนะคะที่จะโอนยอดในการดูดวงส่วนตัวนะคะเบอร์บัญชีที่โอนยอดสนับสนุนนะคะก็อยู่ในนั้นนะอ่านราคาแล้วก็กฎกติกาให้เข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็แอดไลน์ ID มาขอคนที่พร้อมโอนนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากๆ เรามาดูซิมีนาคมนะขอดูพลังงานในอดีตของชาวราศีธนูลัคนาธนูก่อนว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างเจออะไรมาบ้าง คลิปนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่กลับมาโสด แล้วก็คนที่โสดมานานมากนะคะสิ่งนี้นะ หรือคุณสนใจที่อยากจะชมนะเพื่อเอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาค่ะ พลังงานคุณผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ราศีธนูลัคนาธนูนะ หมอว่าคุณเจอคนที่นะคะมาให้หายและก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ มีการคุยหรือมีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีการพูดคุยในอดีตนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มาหายหายนะคะความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคุณกำลัง อยากจะทราบว่าคนคนนี้นะคะอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่เท่าเทียมกับคุณหรือยังจะให้ความชัดเจนกับคุณหรือยังคุณกำลังลุกขึ้นมาเพื่อถามหรือเพื่อคุยกับคนคนนี้ก็เป็นไปได้นะคะในอดีตอาจจะเป็นสิ่งนี้ อาจจะเป็นคนของคุณที่กำลังติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ คุณกำลังคิดว่าเอ๊ะคนคนนี้จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังที่ซีเรียสได้ไหมนะคุณกำลังคิดสิ่งนี้เหมือนเรากำลังจะตัดสินใจว่าคนนี้เราสมควรจะมอบความรักให้ไหมเขา จะมอบความรักให้เราแบบชัดเจนจริงจังไหมเหมือนเราจะลุกขึ้นมาถ้า เป็นความสัมพันธ์ที่ในอดีตที่คุณเคยเจอนะถ้ามันยังไม่เท่าเทียมนะคะคุณก็จะลุกขึ้นมาเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะตัดสินใจในแนวนั้นนะคะ เอาละค่ะนะมาขอดูซิว่ามีนาคม ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ว้าว The Sun ว้าวนะคะ ใครบางคนนะคะเป็นความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์ก็ได้หรือเรายังไม่ได้เปิดเผยให้คนอื่นรู้ว่าคนนี้เป็นแฟนนะคะคุณอาจจะเจอใครบางคนที่นะคะเข้ามาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารแล้วตอนนี้นะคนนั้นหรือคุณเนี่ยนะคะอาจจะตัดสินใจนะคะประกาศนะในความสัมพันธ์ของคุณนะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่เคยเจอหน้าเจอตัวนะคะคนคนนี้ก็จะคุยกับคุณและทำให้คุณรู้สึกว่ามี passion มีคนมาชอบฉันฉันชอบเขานะถูกใจถูกสเปคคนที่รูปร่างหน้าตาดีคนที่มีชื่อเสียงนะคะหรือทำไมคะคนนี้พยายามหลบหลีก ในความสัมพันธ์เช่นเขายังไม่ต้องการที่จะบอกว่ารักเขายังไม่ต้องการให้ความชัดเจนจริงจังอาจจะดูกันมาสักพักสักระยะนะคะราศีธนูลัคนาธนูหมอเชื่อว่าน่าจะมีใครบางคนที่ถูกใจคุณนะคะคุณเป็นคนที่ถูกสเปคเขาเขาถูกสเปคคุณนะคะความสัมพันธ์ที่บางคนอาจจะเป็นใครสักคนที่เรารู้จักมานานแล้วแต่เขา นะคะยังไม่ได้บอกความรู้สึกหรือยังไม่ต้องการมาเจอคุณแต่ตอนนี้นะช่วงเดือนมีนาคมเนี้ยนะหมอว่าคุณจะมีความรักเข้ามานะคะแต่บางครั้งนะคุณอาจจะยังไม่ได้บอกใครหรือไม่ได้บอกคนอื่นก็อาจจะเป็นไปได้นะคะมาดูซิมาดูต่อ โอเคเป็นการทบทวนนะเป็นการทบทวนว่านะความรักความสัมพันธ์เนี้ยโอเคไหมนะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยนะเขาพิจารณาว่าถ้าเกิดว่าไม่มีชาวราศีธนูเนี่ยนะคะเขารู้สึกเหมือนไม่มีความสุขนะคุณเป็นคนนั้นที่ทำให้เขารู้สึกอยากซีเรียสจริงจังในความสัมพันธ์นะในอดีตเราอาจจะคุยกับใครบางคนมาหรือว่าคุยบ้างไม่คุยบ้างนะรอดู ทำความรู้จักกันนะทำความรู้จักกันมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะเป็นคนของคุณนั่นแหละนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่านะคะเขาอะนะคะ จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณแบบซีเรียสจริงจังเป็นการทบทวนว่าถึงเวลาหรือยังนะบางคนถ้าคุณนะคบกับคนนี้หรือคุยกับคนนี้มานานแล้วหมอเชื่อว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อยากจะซีเรียสจริงจังนะคะเริ่มต้นในความสัมพันธ์มาดูความรู้สึกของเขา นะมี passion กับคุณนะคะบางคนอาจจะรู้จักแล้วทำความรู้จักนะคะอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ซีเรียสจริงจังไปใน ระยะยาว <laughs> นะไปในระยะยาวนะคะ ขอดูความสัมพันธ์นะจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นปุบปับฉับพลันนะคะคุณกำลังจะได้รับการเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ที่คุณรอคอยนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคุณถูกใจเขาเขาถูกใจคุณนะความสัมพันธ์นี้จะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะหรือเป็นการประกาศขอความรักนะคะเป็นการประกาศหรือเป็นการบอก แสดงออกความรู้สึกที่มีต่อคุณนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Love Oracle นะคะ I like you แน่นอนมีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะ Relationship นะความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะความสัมพันธ์ที่มีการพูดนะใช้เหตุและผลนะคะความสัมพันธ์ที่พูดตรงๆ ความสัมพันธ์ที่โรแมนติก ความสัมพันธ์ที่จะซีเรียสจริงจังนะ Lighting นะคะมาเห็นถึง สิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะความเปลี่ยนแปลงนะความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้น เช่น เราโสดนะเราคุยคนนี้แหละนะเราก็รู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะความสัมพันธ์จะไปได้ไหมนะทีนี้มันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเซอร์ไพรส์นะหมอเชื่อว่าเขาน่าจะขอคุณเป็นแฟนนะบางคนถ้ามั่นอกมั่นใจนะเขาอาจจะมั่นคุณเขาอาจจะขอแต่งงานหรืออะไรสิ่งนี้นะหมอเห็นสิ่งนี้นะคะ ว้าวราศีธนูลัคนาธนูนะไพ่พลังงานออกมาดีมากเลยนะอาจจะมีคำสัญญา นะคำสัญญาของการเดินทางนะการตกลงเอกสารสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อะไรสิ่งนั้นนะ การมองถึงความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในอนาคตนะการมั่นอะไรสิ่งนี้นะหมอเห็นสิ่งนั้นนะเป็นข่าวดีที่เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะราศีธนูลัคนาธนูเหมือนคนที่เจอเนื้อคู่นะคะ โอเคนะคะไพ่บอกว่านะคะเป็นสถานการณ์ของการที่จะเดินทางนะคะ คุณนะต้องถามตัวของคุณเองว่าสิ่งใดที่คุณต้องการนะสิ่งใดที่คุณต้องการที่คุณสนใจนะคะพลังงานไพ่มันยังคงบ่งบอกในลักษณะของนะสิ่งที่จะเตือนนะคะ เราสามารถเปิดตัวเลือกเปิดทางเลือกนะคะถ้าใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ในอดีตนะคะ ที่มันเป็นความสัมพันธ์เหมือน one night stand ความสัมพันธ์ที่ third party ความสัมพันธ์ที่เราหาทางออกไม่ได้ไพ่มันบอกว่า moving on นะคะ คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองนะเดินไปข้างหน้าหรือเปิดโอกาสนะหา choice หาตัวเลือกหรือหาทางเลือกนะคะ คือ new path อ่ะ <coughs> สิ่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะคะ บางคนนะคะอยู่ในขั้นตอนที่ healing เยียวยาจิตใจ และคุณก็ได้คำตอบว่าโอเคฉันจะไม่ได้อยู่ในพลังงานนี้แล้วนะคะฉันจะเก็บใครบางคน ฝังนะฝังไว้ใต้ดินนะคะและเราก็จะใช้ชีวิตใหม่นะเป็นการตัดสินใจกระทันหันการเดินทาง หรือการเดินทางพบปะเจอใครบางคนที่คุณจะเปิดนะเปิดพลังงานคนใหม่สิ่งใหม่มากกว่าหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะราศีธนูลัคนาธนู ใครบางคนนะคะจะเปลี่ยนแปลงนะตัดสินใจถึงเวลาที่คุณจะตัดสินใจนะคะว่า1ฉันจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมีแฟน2เปิดโอกาสการเดินทางนะคะ3เปิดโอกาสที่จะเรียกร้องสิ่งที่คุณสมควรได้รับในความสัมพันธ์นะคะในความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในลักษณะไหนก็แล้วแต่นะสิ่งนั้นมันต้องเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้สามารถชัดเจนนะแล้วก็เที่ยงธรรมกับสิ่งที่คุณทำไมคะลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะราศีธนูลัคนาธนู นะบางคนนะที่คบกันมายาวนานหมอว่าเขาจะขอคุณเป็นแฟนนะคะความสัมพันธ์ความสุขความสมหวังความสดชื่นชีวิตใหม่ความสัมพันธ์ใหม่การย้ายประเทศหรือการเดินทางเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะความสุขความสมหวังนะคะความอดทนที่คุณรอคอยใครบางคนหรือเป็นคนที่ใช่มันเป็นพลังงานเหมือนคุณกำลังจะได้รับการมั่นการแต่งงานหรือเจอใครบางคนที่แนวโน้มนะคะอันนี้เราสโคปแค่เดือนมีนานะแต่ต้องดูก่อนนะว่าคนคนนี้จะคุยกับคุณนะคะต้องใช้ระยะเวลาถ้าคนนี้เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆหมาดๆเลยนะในช่วงเดือนมีนาคมสมมุติว่าคุณก็เปิดโอกาสให้ใครบางคนแล้วคุณทำความรู้จักเขาถูกใจคุณคุณถูกใจเขานะคะ เป็นชีวิตใหม่ที่คุณแบบว่านะอยากจะไม่ทำอะไรเหมือนเก่าเช่นการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันสิทธิที่คุณพึงมีพึงได้ในความสัมพันธ์ความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่คุณต้องการว่าฉันต้องการหาแฟนฉันต้องการหาสามีฉันต้องการคนปกป้องดูแลนะอุปถัมภ์ค้ำจุนคนที่ support ช่วยเหลือฉันด้านการเงินด้านความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณต้องชัดเจนกับตัวของคุณเองนะคะทีนี้พอเราชัดเจนกับ สิ่งที่เราต้องการนะในภายในของเราเนี่ยนะสิ่งนั้นมันถึงจะมานะแต่ถ้าเราไม่แน่ใจใครเข้ามาก็ได้เราก็เปิดรับโอกาสสิ่งนี้มันก็จะยังทำให้คุณวนเวียนอยู่ในลักษณะ choice ตัวเลือกทางเลือกนะคะ one night stand นะคะหรือเราอยู่ในขั้นตอนที่ยังไม่พร้อมนะเรารู้สึกขาดแคลนเรายังไม่ได้ดูแลใจเราตัวเราเองเพียงพอและเรายังไม่ได้ชัดเจนกับความต้องการของตัวเองนะคะไพ่มันจะบอกสิ่งนั้นเอาละค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆหมอเชื่อว่าเป็นข่าวดีนะเป็นข่าวดีแน่นอนนะใครบางคนจะเจอคนถูกใจนะคะแต่ก็ต้องใช้เวลาดูนะในการตัดสินใจเอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะราศีธนูลัคนาธนูนะคะ สำหรับสมาชิกช่องก็จะได้รับสิทธิพิเศษรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะมันเหมือนดวงเนี่ยนะมันเหมือนดวงเนี่ยเปิดแล้วนะคะคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณดิวดูอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะแต่อย่าลืมว่านะคะว่าเวลาที่เราฟังพลังงานที่ดีเนี่ยนะคะเราดูดวงแบบภาพรวมนะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันใกล้ๆเคียงกับฉันแต่ฉันยังลังเลใจยังไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ คนของฉันไหมหรือใช่ดวงของฉันไหมอะไรสิ่งนี้นะคะเวลาที่เราจะตัดสินใจหรือเชื่อถือได้อันนั้นคือคุณต้องดูดวงส่วนตัวก่อนนะคะหมอให้คำแนะนำแบบนี้แล้วกันนะคะราศีธนูลัคนาธนูเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ